สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือนะครับ ซึ่งก็จะเป็นมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์สำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อมือถือนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของมือถือแบรนด์ Samsung นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี รุ่นนี้ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของเดือนมีนาคมนะครับ มีโปรใหม่ราคาใหม่สำหรับ Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี รุ่นนี้มาแบ่งปันนะครับให้กับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อมือถือรุ่นนี้ไปใช้งาน เดี๋ยวลองมาดูราคาดูโปรโมชั่นกันนะครับว่าน่าสนใจไหม ในเรื่องของสเปคนะครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดหก นิ้วนะครับ จอภาพเป็นจอแบบ Super AMOLED ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus กล้องหลังให้มา สาม ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีเลนส์ Wide เลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ macro นะครับ ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลเป็นชิป Samsung Exynos หนึ่งสี่แปดศูนย์ Octa Core ความเร็ว สองจุดเจ็ดห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสี่ ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง สำหรับหน่วยความจำนะครับ แรมก็จะมีให้เลือก สอง แบบก็คือแรมแปดแล้วก็แรมสิบสอง นะครับ รอมมีให้เลือก สอง แบบเหมือนกันก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวได้ถึง ยี่สิบห้า วัตต์ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี รุ่นนี้นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี แล้วก็เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมนะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี รุ่นนี้ ส่วนในเรื่องของราคาก็มีมาให้ดูทั้ง สอง แบบนะครับ ทั้งการซื้อแบบติดโปร แล้วก็ซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วย เป็นโปรประจำเดือนมีนาคมนะครับ ก็คือโปร สามสาม เริ่มวันนี้เวลา สองทุ่มตรงนะครับ ใครที่กำลังดูคลิปนี้นะครับ กดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปได้เลยนะครับ จะมีคูปองส่วนลดแจกให้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับ สำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สอง มีนาคม ปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาจากหลายร้านนะครับ มาให้เราได้เลือกซื้อกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ สำหรับร้านแรกที่เลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้สำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี นะครับ ขายโดยทาง Samsung Official โดยตรง เป็นรุ่นท็อปด้วยนะครับ ก็คือ แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ รุ่นนี้กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านจอใหญ่ หกจุดหก นิ้ว จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหก พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับโปร สามสาม นะครับมีส่วนลดพิเศษให้นะครับนี่เป็นโพยส่วนลดหรือว่าคูปองส่วนลดนะครับท่านกดที่ลิงก์เลยนะครับคูปองจะมีแจกให้วันนี้เวลา สองทุ่มตรงนะครับซึ่งบอกเลยว่าห้ามพลาดสำหรับโปร สามสาม จาก Lazada แจกส่วนลดเยอะมากๆแล้วราคาแต่ละร้านก็ลดพิเศษเพิ่มอีกด้วยโปรนี้เริ่มวันนี้เวลา สองทุ่มตรงนะครับไปจนถึงวันที่ ห้า มีนาคมวิธีการจ่ายเงินนะครับถ้าเราสั่งซื้อร้านนี้ก็เลือกได้เลยไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการจ่ายผ่านบัตรเครดิตหรือว่าเราอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับมีให้เลือกทั้งหมดสามสีสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้หนึ่งปีดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับสำหรับแอป Lazada Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นมีให้เลือกทั้งหมดสามสีนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายในเจ็ดวันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วยหนึ่งปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับแอป Lazada Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี นะครับมีทั้งรุ่น แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รุ่นนี้ ซี พี ยู เป็น Exynos หนึ่งสี่แปดศูนย์ นะครับจอภาพเป็นจอแบบ Super AMOLED หกจุดหก นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท พิเศษสำหรับโปร สามสาม นะครับเก็บคูปองมาใช้ลดราคาเพิ่มอีกมีทั้งโค้ดลด หนึ่งพัน บาทลด สองพัน บาทแล้วก็ลด สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราใช้คูปองส่วนลดราคาอาจจะเหลือเพียงแค่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายในเจ็ดวันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้หนึ่งปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี เป็นโปรใหม่ราคาใหม่เดือนมีนาคมนะครับมาพร้อมกับแคมเปญใหญ่ประจำเดือนนะครับก็คือโปร สามสาม ลดราคาวันนี้ สองทุ่มตรงไปจนถึงวันที่ ห้า มีนาคมนะครับท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้ออยากจะเก็บคูปองส่วนลดนะครับก็กดเข้าไปได้เลยที่ลิงก์ของ Lazada ซึ่งก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับร้านแรกที่เลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี นะครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แล้วก็จะมีเป็นรุ่น แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ด้วยจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบสอง บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สามสิบหก เดือนผ่อนเพียงเดือนละ สี่ร้อยสิบสอง บาทต่อเดือนเท่านั้นมีให้เลือกทุกสีทุกความจุสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้หนึ่งปีส่วนร้านที่สองสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แล้วก็แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ หนึ่งหมื่น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ซึ่งพิเศษตอนนี้ Shopee ก็จะมีโปร สามสาม นะครับ ท่านสามารถกดที่ลิงก์เข้าไปเก็บคูปองส่วนลดได้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สามสิบหก เดือนนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี นะครับ เป็นราคาสำหรับเดือนใหม่เดือนมีนาคม จากทางด้านแอป Shopee ชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อนะครับ หรือว่าเข้าไปเก็บคูปองสำหรับโปร สามสาม ได้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ จากทั้ง สาม ค่ายมือถือสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี รุ่นนี้ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น แปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกโปรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน หรือว่าลูกค้า dtac นะครับ ซื้อได้ที่ราคา แปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดก็ให้ทำเรื่องย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ มีส่วนลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทประมาณนี้ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือก สาม แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา แปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร แปดเก้าเก้า ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันนะครับ ทั้ง สาม โปร มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่ สอง ก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ ราคาสำหรับการซื้อพร้อมโปร ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ถ้าย้ายค่ายก็ลดอีก หนึ่งพัน เหลือ แปดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มาดูกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบัน ซื้อได้ที่ราคา แปดพันแแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า โปร แปดเก้าเก้า ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปร หกเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา สิบสอง เดือนนะครับ ลูกค้าใหม่ราคา แปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท โปร แปดเก้าเก้า ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า เก้าร้อยหกสิบสาม บาท โปร หกเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท ทุกโปร สัญญา สิบสอง เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา แปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ย้ายค่ายออนไลน์ราคา แปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท โปร แปดเก้าเก้า ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โปร หกเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ที่ราคา แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนขึ้นไป สัญญา สิบสอง เดือนนะครับ เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ห้าจี นะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่น สามสาม ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ